ลำดับต่อไปค่ะดิฉันจะขอเรียนเชิญผู้บริหารของเราทั้งหมดนะคะได้ขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันนะคะเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับคุณองค์อาจประภากมลคุณไพศิษฐ์วัฒนประกรณ์คุณนิรันดรธนงศักดิ์มนตรีคุณวรพจน์นิ่มวิจิตรคุณวรีรัตน์สุริยาธิวัฒน์และคุณกิติกรเพ็ญโรจน์นะคะจะเป็นช็อตแรกนะคะที่ได้ถ่ายภาพร่วมกับเรานะคะเชิญเลยค่ะ ด้าน backdrop เลยดีไหมคะเชิญทางด้านนู้นเลยค่ะเชิญค่ะ ช็อตแรกนะคะจะเป็นผู้บริหารอย่างเดียวเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวช็อตที่2จะเรียนเชิญน้องตุ้ยนะคะมาถ่ายภาพด้วยนะรอแป๊บหนึ่งนะคะ ส่วนต่อจากนี้นะคะสื่อมวลชนท่านใดอยากจะสัมภาษณ์ผู้บริหารของเรานะคะเราจะเปิดช่วง Q&A และจะจัดพื้นที่สัมภาษณ์ให้บริเวณด้านล่างนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะขอเรียนเชิญคุณตุ้ยด้วยนะคะเชิญเลยค่ะวันนี้มาร้องเพลงคาราโอเกะให้เราได้ฟังกันนะคะกับบริการคาราโอเกะ on demand ค่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งการปรับโฉมใหม่ True IPTV นะคะ หลังจากการถ่ายภาพนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ของเราจะจัดพื้นที่ค่ะให้ท่านสื่อมวลชนได้ทำการสัมภาษณ์ผู้บริหารของเรานะคะแล้วก็ สายสื่อมวลชนทางด้านบันเทิงนะคะหากจะสัมภาษณ์คุณตุ้ยก็เรียนเชิญนะคะเราจะจัดให้บริเวณด้านซ้ายของเวทีนะคะ ระหว่างนี้ค่ะในนามของบริษัท True Vision จำกัดมหาชนบริษัท GMM Grammy จำกัดมหาชนบริษัท RS จำกัดมหาชนบริษัท Right Beyond จำกัดและบริษัท True Fantasia จำกัดนั้นต้องขอขอบพระคุณท่านแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านที่ได้สละเวลามาร่วมงานนะคะและร่วมเผยแพร่ข่าวความร่วมมือในครั้งนี้นะคะเชื่อว่าคงจะได้เจอกันในโอกาสหน้านะคะ เอาละค่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะคะให้กับผู้บริหารของเราทั้งหมดและคุณตุ้ย AF3 ด้วยนะคะเรียนเชิญท่านสื่อมวลชนเลยนะคะสำหรับท่านที่ต้องการสัมภาษณ์ผู้บริหารของเราส่วนดิฉันก็คงหมดหน้าที่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
ผมจะร้องจนก็สั่นแล้วพี่ คนเพลงผมเพลงเมื่อเช้า โอ้โหงานจะออกกลุ่มแล้วครับไม่เป็นห้องคาราโอเกะแล้วนะครับ ผมว่าสะดวกสบายนะนั่งได้ นั่น เพราะมันก็สะดวกนะฮะ ไม่ต้องมาอย่างนี้ดิ้นรนหาที่ ผ่อนคลายข้างนอก มีมาเสิร์ฟถึงบ้านเลยอะไรเงี้ยเรา สามารถหาได้ ลองได้ด้วยตัวเอง
ปกติแต่ปกติเวลาเรา work ข้างนอกก็จะเป็นเรื่องของการสังสรรค์เรื่องของ มันจะเลื่อน นอกมันคือห้ามเอาแน่ถ้าขับไปอยู่ที่บ้านเนี่ยมันจะเปลี่ยนอะไร
ผมว่าก็หนึ่งเลยนะถ้าเกิดว่ามีปาร์ตี้ก็จะต้องมีการดื่มนู่นนั่นนี่ ป้องกันการขับรถได้เลยอันนี้คือสะดวกไปอีกในอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งแบบว่าเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศด้วยถ้าเกิดเพื่อนฝูงอยากจะมากันเยอะๆแยะๆก็สามารถเช่นกัน
กินที่บ้านนอนที่บ้านนอนดีกว่า
ดีกว่าครับผมอะไรอย่างนี้
แล้วอย่าง ความก็คือความสะดวก ไม่ต้องไป ที่ลงมันยังจะช่วยอะไรได้บ้างแบบมันช่วยเพลงเป็นแบบทันเพลง
ก็ผมว่าน่าจะครอบคลุมนะกับเพลงไม่ว่าจะใหม่หรือเก่าอะไรเงี้ยถ้าเกิดคิดถึงเพลงเก่าๆผมว่าทรูก็น่าจะจัดอยู่ใน ตัว P อะไรนะ P
IPTV
IPTV นั่นแหละซึ่งแบบว่าน่าจะหากันได้ง่ายๆโดยที่ไม่ต้องไปดิ้นรนหาเทปเก่าซีดีเก่าอะไรเงี้ย
ก็คือครอบคลุมเพลงเก่า
ใช่ฮะ
แล้วอย่างนี้
ถามผมเยอะเลยผมไม่ค่อยรู้
<laughs> ว่าแล้ว
ผมว่าเรา
จริงเหรอแต่เห็นเขาบอกว่าเขาจะมีคอนเทนต์ AF อาจจะกำกับด้วย ถูกปะ
คืออะไรครับ
อย่างก็คือเขาจะมีคอนเทนต์พิเศษสำหรับพวก AF เด็ก เพื่อที่จะแบบเป็นคอนเทนต์ให้เด็กสามารถร้องเพลง
อ๋อ
ไม่รู้เรื่อง <laughs> โอเค
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ๋อโอเค
อืมโอเคขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับผมครับ
ตุ้ยครับเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ
ครับ